ในเคสของชลบุรีอ่ะมันจะเห็นภาพมากกว่าเพราะว่า เขามีเวแล้วก็มี แนวทางของตัวเองอย่างเช่นเรื่องของการใช้เยาวชนจาก Academy มาเป็นหลักสำหรับการทำงานการลงเล่นในไทยลีกนะครับซึ่งมันก็ไม่ผิดนะมันเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวสำหรับการใช้ เยาวชน จาก Academy เข้ามาเป็นแกนหลักของสโมสรในอนาคตหรือว่าในต่อๆไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้ขายได้นั่นแหละเราก็จะเห็นอยู่ว่าทั้งนูรูนทั้งยิมวรชิตหรือว่าทั้งกฤษดาที่เป็น ตัวที่ขายออกไปมันทำกำไรให้สโมสรแต่เพียงแค่ ในแต่ละรุ่นในแต่ละคลาสในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดที่ จะสามารถใช้งานได้ดี ผมยกตัวอย่างชุดนี้เลย ชุดที่เราเห็นกันอยู่ การขาดยิมวรชิตการขายยิมวรชิตขายกฤษฎาการแมนออกไปและในอนาคตก็อาจจะเป็นชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ชลบุรีมีกลายเป็นว่ามีอยู่2แบบ แบบแรก คือแบบที่เป็นเด็กฝึกจากอะคาเดมี่ที่โค้ชเฮงปั้นขึ้นมา กับอีกแบบหนึ่ง คือเป็นแบบที่ ใช้เวของชลบุรีจากท่าข้ามพิทยาคม ซึ่ง2แบบนี้ถามว่าเหมือนกันไหม ใช่พี่เฮงเป็นคนออกแบบเว้ยแต่คนดูแลคนทำทีมหรือว่า คนที่เขา อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันคนละคนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการที่แตกต่างกัน รุ่นยิมวรชิตพี่เฮงเป็นคนดูแลเองถึงเนื้อถึงตัวแล้วก็เป็นคน เขาเรียกว่า ใส่ใจรายละเอียดเอง แต่รุ่นหลังๆเนี่ยไม่ใช่ละพี่เฮงก็อายุเยอะแล้วอ่ะแกจะไปนั่งดูทุกวันนั่งใส่ใจทุกวันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยจะเป็นคอนฟ lict หมายความว่ามีความขัดแย้งกันนิดหน่อยวิธีการเล่นความเข้าใจ เราก็เลยจะเห็นว่า คลาสอย่างพิทักษ์พิมพ์แป้ซึ่งเป็นนักบอลที่ฝีเท้าดีนะแต่พฤติกรรมเขา จะ ดุเดือดเลือดพล่านหน่อยจริงๆมีอีกหลายคน ผมกลัวว่ายศกรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน สิ่งที่ชลบุรีมี คือความเป็นครอบครัวแต่สิ่งที่ชลบุรีขาดก็คือความเป็น professional เหมือนกันความเป็นครอบครัวของชลบุรีเนี่ย มันใช้ได้กับการดูแลเด็กจาก Academy ครับ แต่การขาดความเป็น professional ในการ ลงเล่นในไทยลีก ในการที่จะสู้ฤดูกาลนี้มันเลยเห็นผลแล้วว่าพวกเขาขาดจริงๆขาดตรงไหนอันดับแรกเลยชลบุรีเล่นไม่ถึง90นาที เล่นได้ไม่ถึง90นาทีเราจะเห็นอยู่2ก็คือ เราจะเห็นว่าในยุคของเทกุมันจะมีตัวที่ได้ลงอยู่ประจำถึงแม้ว่าจะเล่นไม่ดี พอเทกุ ย้ายออกไป ตัวนั้นไม่ได้ลง นี่คือใน way ของความเป็น professional นะเพราะว่าชลบุรีก็เลือกนักเตะจากผมไม่รู้ว่าการลงเล่นในแต่ละเกมอะเลือกจากฟอร์มเลือกจากการซ้อม หรือว่าเลือกจากแท็กติกอันนี้ผมคงจะไม่สามารถบอกได้อย่างในเกมแพ้อุดรเงี้ย ก็พูดไม่ได้หรอกว่าไอ้เหี้ยมึงไปประมาทอุดรเขาก็มีตีนอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแต่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยชลบุรีไม่พลาดหรอกเพราะว่าถ้วยนี้คือถ้วยที่เขาหวังที่สุดมากกว่าไทยลีกด้วยซ้ำถ้วย FA อ่ะเพราะว่าเล่นแค่ 5-6 แมตช์เอง 5-6 แมตช์ไม่เท่าไหร่สปอนเซอร์หน้าอกก็ช้าง ถูกป่ะเขาก็อยากจะชูถ้วยต่อหน้าสปอนเซอร์ตัวเองซึ่งเป็น main sponsor อยู่แล้วเงินส่วนใหญ่ก็มาจากช้างอยู่แล้วถ้วยนี้คือถ้วยที่ชลบุรีหวังมากๆแต่ตกรอบนะครับ การขึ้นมาไม่ทันของเยาวชนของชลบุรี ก็มีส่วนนะครับประกอบกับการไม่เป็น professional แบบมืออาชีพมากๆผมยกตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่างที่จะเห็นภาพก็คือ แบงค์ปุรเชษฐ์กับเมืองทองนะครับ แบงค์ปุรเชษฐ์กับเมืองทองเนี่ย ไม่ใช่เขาไม่เก่งไม่ใช่เขาไม่ดีนะครับ แต่เรื่องความเป็น professional ของเขายังน้อยอยู่ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน พอมึงเป็นมืออาชีพน้อย มึงก็ต้องไม่ได้ลงครับ กลับกันที่ชลบุรีเนี่ย มึงเป็นมืออาชีพน้อย มึงยังได้ลงอยู่ครับ เราเลยเห็นว่าเขาต้องมาพึ่งเด็กอย่างยศกร มันจำเป็นมากขนาดที่เด็กอายุ18ต้องมาแบกภาระการยิงประตูของทั้งสโมสรมันไม่ใช่ ถูกป่ะ ถามว่าแล้วแบกได้ไหมแบกได้ทำไมจะแบกไม่ได้ถ้ามันเล่นดีมันเป็นดาวซันโวมันแบกได้แต่มันเกิน limit ของเด็กไปเด็กมันต้องให้เวลาหน่อยกว่ามันจะสม่ำเสมอ กว่ามันจะเป็นตัวหลักกว่ามันจะยิงประตูกว่ามันจะโน่นนี่นั่นแล้วมันไปโดนโซเชียลอวยกันแบบโอ้โห เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มยศดาวรุ่งว่าที่ทีมชาติไทยไอ้เหี้ยเป็นใครใครก็เหลิงไอ้สัตว์ผิดไหมที่อวยไม่ผิด แต่อวยมึงต้องแบบพอดีพอดีสิเหี้ยไม่ใช่แม่งแบบจะให้ยศกรไปติดทุกชุด ยศกรจะต้องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พวกนี้มันจะแพ้แรงอวยทั้งหมดนะครับเพราะว่า เขาไม่มี มือปราบโซเชียลเหมือนบุรีรัมย์โอ้โหบุรีรัมย์มึง ธนกิจจะขอสัมภาษณ์เนี่ยโอ้ไม่ได้ไม่ให้เลยนะครับไม่ให้ออกที่ไหนนะครับ แล้วก็ใส่ใจถึงขั้นแบบไปถึงบ้านดูแลกันพร่ำบอกมีวิธีการมีโน้ตฮาวแต่ของชลบุรีเขาโตแบบว่าเหมือนกูรดน้ำแล้วมึงก็โตกันเอาเองอ่ะ มันคนละเวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเด็กอายุ 18 19 20 กับการดูแลเด็ก นักบอลอายุ 21 22 23 ก็จะแตกต่างกัน แต่ชลบุรีก็ใช้วิธีการเดียวกันหมด คือมึงลงไปว่ายน้ำเองใครว่ายน้ำได้ใครว่ายน้ำเก่งมึงรอดกูจึงจะใช้มันไม่ผิดนะครับเพราะว่าเขาทำแบบนี้มาเป็นทศวรรษแล้ว ใครว่ายน้ำได้ดีแต่ว่า นักเตะทุกคนไม่ใช่กฤษดากาแมนทุกคนไม่ใช่ยิมวรชิตทุกคนไอ้ยิมเนี่ยมันยังแบบต้องเข็นกันโอ้โห อีลุงตุงนังกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับ คือไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เราก็จะเห็นอยู่ว่าทรงของเขาเป็นยังไงไอ้เรื่องฝีตีนเราไม่เถียง อนาคตเนี่ย ผมจะบอกให้ว่าเราก็จะเห็นสไปซ์นะครับสไปซ์นี่รู้สึกจะเป็นกัปตัน U17 ผมจำชื่อจริงน้องไม่ได้ขออภัยด้วยก็จะขึ้นโผล่ขึ้นมาเพราะว่านี่คือเด็กปั้นโค้ชเฮงเลยก็จะเป็นลูกรักคนต่อไปนะครับแต่ว่าพี่เฮงแก่มากแล้วนะครับแกต้องพักละเวของแกต้องถูกถ่ายทอดโดยคนที่เข้าใจเรื่องนี้แหละคือ โค้ชไทยบางคนไม่ใช่พี่เฮงนะครับโค้ชที่เข้ามาอยู่ใน academy เนี่ยมีอย่างหนึ่งที่กลัวครับสมมุติถ้าเป็นโค้ชใหม่ถ้าสมมุติเป็นกูเงี้ย มันกลัวนักบอลไม่รักหมายถึงว่ากูเข้าไปเป็นโค้ชชลบุรีใช่ไหม กูเข้าไปทำ act art เลยสัตว์มานี่ไอ้เหี้ยมึงซ้อมคุยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่เอ้ยแม่งไม่เห็นดีเลยสัตว์มึงซ้อมงี้เหี้ยมึงจะไปชนะเขายังไงเด็กแม่งเกลียด กูเข้าไปโอ้ยมึงใจเย็นเดี๋ยวพี่ช่วยเองน้องใจเย็นเดี๋ยวพี่ทำให้ค่อยๆเว้ย ทำแบบนี้แหละ เด็กแม่งรัก เนี่ย มันคือความไม่ professional ของสถานการณ์อ่ะมันเลยทำให้พวกเขาต้องจมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้นะครับถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นแหละแต่ตกรอบเราก็เห็นอยู่ว่ามัน ไม่น่าตกอ่ะแต่ก็ประมาณ อย่างที่บอกไปเขาต้องปรับเวนี้นะเขาต้องปรับเวนี้ชลบุรีอ่ะนะครับชลบุรีมีโครงสร้างที่ดีนะครับมีเวที่ดีมีแนวทางที่ดีมาก แต่ว่ามันไม่ทันกันในแต่ละรุ่นครับ แล้วยิ่งมาออกผลช่วงนี้มาเห็นว่า ช่วงนี้เขาดันจาก Academy มาเยอะมากมันไม่ทันครับมันไม่ทันจริงๆ